โอ้
โอ้โหโอ้โห
อย่าเล่นไปนะเนี่ยนี่คือแบบโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
กูแพ้เลยออฟมึงดูดิ
ผมดู
โหนี่มันคือแบบ
อุ้ย โอ้โหดำมากเลยของผมเนี่ยปิดตรงนี้ก่อน
นี่เล่นเล่นไปนะตีลังกากลับหลงกลับหลังเลยทำ เล่นฟิตเนส you fitness everyday ยัง
Every day finish.
โอ้
Gym ออกกำลังกาย
only อ้าวโห
Again again you again อืม อืมโห
เฮ้ยจริงๆสุดยอดจริง
สตองแข็งแรงมากโอ้โห
นี่เล่นๆนะเนี่ยมวยไทย number one ด้วยแยะ
ครับผม
โอ้โห
โอ้เงาวับเลยพี่แซมอย่าเปิดแสงแกล้งมันเลย แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
แวววับเลยอะ
ไซตามะ you how long stay Thai
Maximum Thailand 3 maximum 3 months.
3 months
Yes, 3 months.
Maximum คือได้แค่ 3 months ครับถ้าเกินนั้นก็เดี๋ยวไปชักคงชักคงถ้า 4 months ชักคงชักคงเย้
ครับ
ชักโครกคืออะไรพี่
ชักโครกอะไร
ชักคงชักคงชักคง
ชักโครก
เพลงมาแล้ว
อ๋อโอเค let's go
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆอิงยอมถูกส่งให้เธอทิ้งไป
พี่แซมหลบนั่นหน่อย
ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง
โอ้ ตื่นตื่น
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำบาก พี่เจ้าเขากำลังกายได้
มันดูเก่งๆเครียดๆยังไงวะ
สงสารที่แกอมือรีโตไม่รู้สุดท้ายจะเป็น
เอาคนเดียว
อย่างไร
อย่างแรงเลย
คอยดูแลทุกความจริงใจไว้คอยดูคอยให้ความรักเป็นคำว่ามาเมื่อจะตายก็คอยเอาจากทุกอย่างถ้าสุดท้ายจะรับผู้ใจใจดีด้วยคอย
พอก่อนดิ พอก่อนดิ จะตะคอกทำไมวะฮะ ไม่ต้อง big sound แบบได้ได้ได้ โอ้ยยูนิวัฒน์ thank you เดี๋ยวเนี่ยขอนั่งเปียโนมาดีกว่านี่ทักทายก่อนนี่วันนี้นี่คือวันนี้มาแบบไม่เขินเลยใช่ไหม ไม่เขินเลยใช่ไหม ไม่เขินเต็มแบบวันนี้สบายๆนะบอกก่อนว่าวันนี้แบบสบายๆเลยนะเผื่อบางทีช่วงนึงเราอาจจะต้องเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อย่าไปเครียดนะ อย่าเพิ่งเก่งดิสบายๆก่อนเลยไอ้เนี่ยเก่งอยู่สบายๆก่อนเฮ้ยเฮ้ย นี่นักเปียโนโอ้โหไม่ใช่มึงออกไปก่อน ขอเพลงหน่อยวันนี้จะเล่นซีรีส์เกาหลี ขอสักเพลงหนึ่งแบบว่าบทเพลงเพราะๆให้เพื่อนๆฟัง ก่อนเปิดไลฟ์สบายๆ อะไรนะ จินนี่ คุณอย่าให้ผมติดคุณเลยคุณติดเองเนอะ
อะไร
กลับด้านจินนี่หนาวกลับด้าน นี่ จินนี่
ใช่
จินนี่
ใช่
ช่วงนี้คุณสบายดีนะ
พันชาลี ไม่อะไรกินไหม
กิน ผมกำลังหิวอยู่พอดีวันนี้คุณเตรียมอาหารอะไรมาบ้าง
พันชาลี ไม่อะไรกินไหม
กิน วันนี้คุณเตรียมอาหารอะไรมาบ้าง
พันชาลี ไม่อะไรกินไหม
ไม่กิน ผมไม่หิวแล้ว
พันชาลี
คุณช่างสวยเหลือเกิน ไม่ว่าคือเจอคุณกี่ครั้งคุณสวยขึ้นสวยขึ้นทุกครั้ง
พันชาลี ไม่อะไรกินไหม
ผมไม่อยากกินแล้ว ช่วงนี้ผมไม่ค่อยหิวข้าว
พันชาลี
เข้าโซนเครียดแล้วขอเพลงเครียดขึ้นหน่อยด้วย ผมไม่ใช่คนตลก วันนี้คุณไปทำอะไรมาบ้างจินนี่
ไม่เข้าใจ พันชาลี
เรามาคุยกันตรงนี้ วันนี้คุณไปทำอะไรมาบ้างจินนี่
พันชาลี ไม่อะไรกินไหม
ป้าชาลีแม่อะไรกินไหม
พันชาลี ไม่อะไรกินไหม
อัพมึงมาคุยแทนดิ
พันชาลี
อย่าทำหน้าเหมือนโจรมาก ขอบทซีรีส์เกาหลีเพราะๆ No don't touch don't touch don't touch Don't touch talk talk only talk
ผม มีความในใจอยากจะบอกคุณ ถึงผมไม่หล่อ
ใช่พันชาลี พันชาลีไม่อะไรกินไหม
ไม่มี แต่ที่ผมมีคือ
ใช่
ใจดวงน้อยดวงนี้
ใช่
ที่ผมจะให้คุณ
ใช่ ใช่ พันชาลี ไม่
คือจะกินข้าวอย่างเดียวเลยใช่ไหม
พันไม่เข้าใจ
โอเคไม่เป็นไร
ใช่
If you can speak สบายสบาย up to you เลย speak only Thai
ใช่ โอลิไทย
again ขอบทเศร้าๆหน่อยออฟ
โอเค
เมื่อกี้ยังเศร้าไม่พอ
สวัสดีค่ะ
ผมเศร้ามาก
ใช่
การที่ผม มายืนจุดตรงนี้ได้ ผมต้องทำเพลงคิดถึงบ้านเป็นตั้งกี่รอบ ผมขอโปรโมทเพลงหน่อยแล้วกัน
ใช่
No.
วันนี้
อืม
ผมอาจจะมาสาย เพราะผมอกหัก อกไห่ต้องมีคนหมัก อกหัก อะไรแล้วลืม
ต้องมีคนใหม่
อ๋อคนใหม่
ช่วยด้วย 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 จริงๆช่วยด้วย
ฉันคิดถึงบ้านที่ฉันจากมา
อ้าวเจ้าของเพลง
จะสุขจะทุกข์เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถึงแม้จะทรมานแต่ฉันยังพยายาม ออกเดินทางไป โอ้ โอ้
ขอบคุณครับ
ฉันคิดถึง
ขอบคุณพี่เบสครับ
มันนั้นเคย
เดี๋ยวติดแป๊บนึง
ครับ
ติดก่อน เออ ยืมไมโครโฟนแป๊บนึงขอก่อนขอนี่ นี่ยกเพลงเลยนี่ใช่ อยู่ speak ให้ มานะ นิดหน่อยนะ
นี่
ปั๊บนิดหน่อยอ่ะออฟขอบทวันนี้เป็นความสดใส
ผม ชอบคุณมาก ผมอยากจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง You wanna listen? I wanna ร้อง I wanna sing a song ร้องเพลงให้คุณโชยู
ไม่รู้ห้องน้ำไปทางไหนคะ
ห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางไหนคะ ไม่รู้
ไหว้ละพี่ขอละ
ไม่เข้าใจ
ผม sing a song for you show you show you ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค
한 남자가 있어
โอ้ยรอต่อ
넌 너무 사랑한 한 남자가 있어 사랑에만 보고 자는 네 곁에 พอแล้วขอ
เอาเลยจะไม่ปล่อย
อะไรอ่ะ
ก็ตื่นเต้น
สวยค่อยแน่
เออคะแนน thank you ปวดหัวไหมแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวก่อนเราจะเข้าขายของเดี๋ยวให้ทักทายน้องๆเดี๋ยวมาทำ together เลย you เป็น interpreter ไอ้นี่ล่ามเพราะว่าอันนี้นี่ she can speak Korean เอาคำ เออเจนนี่มา เออเนี่ย can speak Korea อ่ะไมโครโฟนอยู่ที่ใครบ้างวะ อยู่ที่อ่ะไซตามะต้องบอกก่อนว่าดีใจที่มาเยี่ยมเยียนกันวันนี้ จินนี่ you come back Korea when นะเอ้ย go to Korea when นะ
Seven
Seven
1 2 3 4 5 6 7 7 7
สวยไหม
สวยมาก
สวยมากเหมือนแบบว่าวงเกิร์ลกรุ๊ป
ใช่ใช่
โหนี่เลยตอนลงรถมากูนี่สภาพผมก็ขุงขิงแต่ทีมงานคือหมองคล้ำไปเลยไม่ได้หมองคล้ำแค่ฝนอย่างเดียวนะวันเนี้ยคือลงรถมาคือแบบโอ้โหฟ้าฝนหมองคล้ำไม่เท่าไหร่ตัวเราหมองคล้ำกันไปด้วยเลยเออเอาโอ้ยออฟไม่ต้องพูดถึงเลยโอ้โห
ผมมองไม่เห็นเลย
ไหนช่วยชวนคุยหน่อยชวนคุยหน่อยลองชวนคุยหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
น่ารักน่ารักตัวใจเต็ม
เอาเป็นว่า
น่ารักตัวใจ
ไซตามะ today thank you มาก เดี๋ยว you สบายๆกัน เดี๋ยวชาลีขายของก่อนเข้าใจ
เข้าใจไหม
เออ you เข้าใจยัง
เข้าใจ
tomorrow you ทำอะไรกัน
ใช่
ขอไมค์หน่อยขอไมโครโฟนหน่อย
ทำไมพี่พูดเขาฟังรู้เรื่องผมฟังไม่รู้เรื่อง
เออ body language อ่ะไปต่อขอบคุณมากแล้วมาขายของกันจริงจังเลยขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันขิงบอกน้องๆสบายๆกัน
ขอบคุณค่ะ
ในนักดนตรีนักดนตรีนักดนตรีเข้าก่อน
นักดนตรีกลับบ้านแล้ว
ไปเอาไว้ก่อนนี่ให้มันเต้นกันเรามาขายของจริงจังหน่อยเดี๋ยวเขาขายของเนี่ยเออ
And do the Harlem Shake.